โอ้ยเจอโปรอ่ะ ไม่น่าแล้วฆาตกรเล่นกับมันตั้งนาน ผู้ชมดูดิ ผู้ชม ดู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 มันเล่นนะดูมันเล่นนะเลยฆาตกรนะแล้วดูดูมันวิ่งดิ โอ้โห The Flash อะฮัลโหล มันไม่ใช่อ่ะผู้ชมมันไม่ใช่ ไม่ใช่มากๆอ่ะโอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมเพื่อนมันดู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 โอ้ โอ้ ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยอะคนไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ่าเรียกฆาตกรไปหนึ่งที ดูดูดูโอ้โหดูมันวิ่งดิโอ้โห แต้มเป็นล้านแน่นอนเชื่อเถอะว่าแต้มเป็นล้าน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าแต้มเป็นล้าน ชม ไม่โออ่ะ ผมไม่ได้สนับสนุนโปรนะ แต่แบบ เออจะทำยังไงอ่ะอ๋อรู้แล้ว คนที่สาม คนที่สามคนที่ไม่เจ็บ ไม่ใช่ไอ้หยอยล่ะไอ้หยอยเปลี่ยนชื่อมาวะเนี่ย ใช่แน่ๆเลย มองเหี้ยเลยเหี้ยแล้ว ลงไปไหนอะ โอ้โห ดูมันย่องสิผู้ชม ดูเขาย่องเลย โอ้โห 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 อืมโซโหมากๆอะ ฮิวกูดิฮิวกู จะกำจะกำกัดกำจัดยังไงอะฮัลโหล ดูมันคานมันวิ่ง แค่แค่มันวิ่งโอ้โหกล่องพยาบาลกล่องพยาบาลสารพัดประโยชน์ ขอดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน ผู้ชมนี่ นี่ นี่เลย อ๋อมีมี perk มี perk ถอนเสาอืม ไม่ใช่อ่ะ perk ย่องไม่ได้ย่องไปขนาดนี้ไม่ใช่ มโน โอ้มองเห็นฆาตกรอีกต่างหาก แต่คือในจอเราเรามองไม่เห็นมองไม่เห็นไงว่าเขา ว่าเขาเห็นฆาตกรแต่ในจอของเรา ดูดิเขามองฆาตกรตลอดเวลาเลย คือแบบ เนี่ยเขารู้จุดฆาตกรเห็นไหม โอ้โหเสียงเงียบกริบเลยแล้วดูเขาวิ่งดิ ดูเขาวิ่งดิ โอ้โห โอ้โหเดอะเดอะแฟตเรียกพี่โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่เดอะแฟตเรียกไฟ โอ้โห โอ้โห ฆาตกรต้องยอมอ่ะ ที่นี่ก็ไม่ช่วยสักทีหนึ่ง ช่วยดิช่วยเพื่อน ไปดึงเลยฆาตกรมันไม่ได้สนใจมึงหรอกมันสนใจอีกคนนึงอยู่ เออ ล้มแล้วครับล้ม กำลังจะล้มลงทุกวัน เฮ้ยโดนตีได้ไงอ๋อจำได้ละมันโดนปิดหน้าต่าง ผมชิดขอบนะเพื่อนชิดขอบ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าใช่คนที่เราคิดไว้หรือเปล่า บุคคลนิรนามด้วย อืม ชัดเจน